สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน และก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้กับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆกับชีวิตนะครับของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะร่ำรวยทุกคนทุกท่าน นะครับ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือน ให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความมงคลเท่านั้น ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกไม่มีการทำสูตรให้ดู นะครับย้ำ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดทุกประเภท นะครับ ก็นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังและสติสัมปชัญญะในการพิจารณาข้อมูลในแต่ละคลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเรากันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์ เลขมงคลฮานอยนะครับของวันที่4นะครับของวันที่4มีนานะครับ4มีนาปี65นะครับ <coughs> ก็ก่อนที่จะไปดูวันที่4นั้นนะครับเรามาดูนะครับผลที่ได้วิเคราะห์ไว้ของวันที่3นะครับ มียังไงบ้างนะครับกรอบเวลานะครับก็คือ5โมงถึง6โมงเอ้ย5โมงถึงทุ่มหนึ่ง นะครับแต่บางคนก็จะ นำไปใช้เกิดความมงคลตั้งแต่รอบ4โมงนะครับผมก็จะรันผลให้รู้รอบ4โมงนะครับ <coughs> 1มาแต่หลักร้อยเลย3รอบติดเลยนะครับวันนี้ยังไงก็ไม่รู้นะครับทีนี้มาดูรอบ4โมงนะครับผลก็คือ18605นะครับ18605นะครับ <coughs> 8ไอ้6นะครับ6มาแล้วนะครับสำหรับรอบแรกนะครับ ตัวสุดท้ายนี่ชอบมารอบแรกประจำเลยนะครับหลายวันแล้วนะครับเนี่ยเด่นเนี่ย นะครับ ทีนี้มาดูรอบ5โมงนะครับ11617เห็นไหมครับ7มา6มาอีก นะครับ6มา2รอบแล้วนะครับ1เห็นไหม1มาและ3ตัวเลยทีนี้รอบนี้มาดูรอบ6โมงทีนี้ครับ113 33นะครับ รอบนี้ไม่มีนะครับดูก็ออก113 33นะครับมีแต่1กับ3ดีไม่ตอง3ล่าง1 1ดีไม่ไปตรงนั้นนะครับมาดูรอบสุดท้ายครับ ทุ่มหนึ่ง0 2 9 8 5นะครับ มาแล้ว2กับ9 29 ตรงๆไม่ต้องกลับ นะครับ สำหรับเด่นเหมือนที่ผมพูดเป๊ะเลยนะครับ มันจะมาอาจจะไม่เกิน2รอบตัวซ้ำตัวเด้งก็คือ6นะครับ29ก็มาตรงๆสรุปเด่นมันก็มา4ตัวนี่ก็มาหมดทุกตัวนะครับมันอาจจะไม่ก่อกลุ่มกันเหมือนเมื่อวานหรือวันก่อนนะครับนะเมื่อวานแตก3ตัวเนาะแล้วก็มา2รอบวันนี้มาคู่เดียว29นะครับผมนะแล้วก็เด้งตัวนี้ในรอบทุ่มหนึ่งก็ตรงเวลากันตัวนี้ นะครับ ทีนี้มาดูต่อไปนะครับของวันที่4นะครับ <coughs> นี่นะครับวันที่4นี่เป็นงวดที่172นะครับ เมื่อวาน171ตัวเด่นนะครับ ผมจะนับแต่ตัวเด่นอย่างเดียวนะครับผม4นะ เดือน3ปี65นะครับ มาดูเด่น4ตัวกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้าง168นี่ให้ทุกวันไม่ได้ให้วันนี้ก็มาเฉยเลยนะครับ 1นะครับ2นะครับ4ตัวสุดท้าย8นะครับตัวเดียวผมขออนุญาตวงไว้ก่อนนะครับ1ประกบ12 13 14 23 24 25เลข4 45 46 47 87 82 84นี่นะครับนี่คือเป็นเลขกลุ่มมันนะ <coughs> มาดู3ตัว1 2 4 1 2 7 1 2 8 1 4 7 1 4 8นะครับ ทีนี้มาดูเวลา กรอบเวลา19 นาฬิกานะครับ 8 4เนี่ย18 นาฬิกา นะครับ 17อันนี้ 18:00 กับ 19:00 นะครับเลข1นะครับจะเด่นอยู่ที่2เวลา18กับ19นะครับเลข2เด่นอยู่ที่5โมงนะครับเลข4ก็เด่นอยู่ที่6โมงเลข8ก็เด่นอยู่ที่1ทุ่ม เด่นอยู่ที่1ทุ่มนะครับพรุ่งนี้ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับจะมี1กับ2น่าจะโผล่มาอาจจะมี1กับ2เนี่ยอาจจะมามากกว่า1รอบนะครับเหมือนที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับอาจจะมีนะอาจจะมีมากกว่า1รอบให้พิกัดแค่1กับ2ถ้าใครไม่คิดอะไรมากคือจะมี1กับ2นะครับภายใน4เวลาถ้าเวลาแคบๆก็ภายใน3เวลาแหละ5โมงถึงทุ่มหนึ่งเนาะนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณที่เสียสละเวลามารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับให้ทางช่องเราหาข้อมูลดีหาเลขมงคลดีๆมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ